ปู่จันทร์เนาะค่ะ
อ่า
ปู่จันทร์วัดตะเคอค่ะ
ปู่พี่ไม้ปู่พี่ไม้ปู่พี่ไม้ไม่ต้องกับปู่จันทร์หรอก
ค่ะ
โอ
อ๋อค่ะ
้
ปู่
เอิ้นปู่พี่ไม้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะปู่งวดนี้ปู่ไปไหว้ไอ้กุมารน้อยกุมารไข่ไปค่ะ
ยังอืม
ยังบ่ค่ะ
แต่ว่าที่มีเออแนวทางให้
จ้า
ปฏิทินหลวงพ่อรวยตั้งแต่เขาพรรษามาวันที่สองมานั่นมาได้ผิดจักเทียไหม
อ
โอื้
ม เข้าตลอดเลยบ่ค่ะปู่
เออตั้งแต่เอามันออกวันที่สองเนาะวันเขาพรรษาเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดงวดที่แล้วเข้าตัวใดค่ะปู่
เขามาตลอดเลยวันที่แล้วไอ้ไม่เข้าเจ็ดแปด
อืมตรงตรง
ของหลวงพ่อรวยเนี่ย
ตรงตรงๆเลยตัวนี้
ครับ
มาได้สังเกตเบิ่งเทียมาเบิ่งแล้วห้วยมันเข้ามาตั้งแต่เขาพรรษาตัวนี่ว่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
เข้าคักตัวนี้
เดี๋ยวสิเพิ่ง ไอเอ็นเอไปให้เบิ่งเออ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เลยเด้อ
ค่ะ ปู่ฝันแน่บ่ค่ะปู่
โยม
ปู่ฝันบ่ค่ะ
ปู่บ่ได้ฝันดอกบ่
บ่ฝันเลยเห็นบ่ค่ะงวดนี้
หลวงปู่ว่าสิไปบ่บ่ได้ฝันว่าสิไป ถวายน้ำแดงไอ้ศาลไอ้พญานาคน้ำก่อนสิจุดธูปขอน้ำเออ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เอาแนวทางไอ้ปฏิทินหลวงปู่รวยไปก่อน
ครับผม
จ้าจ้าเดี๋ยวจังมาตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ
เออ
ปู่
เออเออเดี๋ยวให้หลวงพ่อไปเซ็นไหว้ขอเบิกบุญเบิกไอ้นั่นน้ำก่อน
ค่ะ
เป็นไงน้ำท่วมไหมครับปู่ที่วัด
เอาเอาไป ไม่มีน้ำแล้วก็ปอเอ้ยปีนี้สบายเลย
โอ้
แรงบ่ค่ะปู่
กับว่าแรงว่านั่นประไดดอกแต่ว่าให้น้ำทุกคนมาดทุนอืม
อืม
ถมที่ถมวัดเสร็จแล้วเหรอครับปู่
เฮ้ยไอ้ หลวงพ่อเทพื้นพระลานใหญ่แล้ว
โอ้สาธุค่ะ
เทไปหมด เออเทไปหมด
อืม
ไอ้ยี่สิบเก้าคิว
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งปัจจัยเป็นไอ้หกหมื่นกว่า อืม
อืมเบิดหกหมื่นกว่าบาท
โอ้
อืม
ครับ
เดี๋ยวโอปอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลวงพ่อจะแนะเลขหลวงพ่อปู่ทีมให้เด้อ
ครับผม
จ้าจ้า
เดี๋ยวหลวงพ่อส่งเอเอไปให้ดูด้วย อืม
อืมมีมีตัวใดแน่ค่ะปู่
มีห้า มีห้า
ครับ
ค่ะ
มีแปด
มีห้ามีแปดครับผม
จ้า
มีหกแล้วก็สองติดกันมาเลย อืม
มีหกแล้วก็สอง
มันเข้ามาตั้งแต่ไอเออ เนี่ยไม่สี่ตัว
ค่ะ
มีห้า มีแปด มีหก มีสอง
โอ้จับคู่เอาเห
จ้า
หลวงปู่จะจับให้ด้วย
รอครับปู่ ครับผม
เดี๋ยวค่ะปู่อัน
ฮะ
เดี๋ยวค่ะปู่อัน เตรียมจดก่อนฉันค่ะปู่สิจับให้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะกำลังกำลังเตรียมปากกาครับปู่ครับ
อ่า
ปู่เมื่อเมื่อกี้นี่ปู่ก็จับเอาเองบ่ค่ะ
อ่า จับเอาเองแล้วมันก็เลี้ยงกันมาท่านมันเข่าไง
มากระดาษมา
โอ้
อืม
อืมเดี๋ยวเด้อค่ะ
มันเข้าเจ็ดแปดเลยนะโอปอ
เข้าเจ็ดแปดเลยเหรอครับปู่
เดี๋ยวจะส่งของเออเดี๋ยวจะส่งเอเอไปให้ดูแป๊บเดียวนี่แหละ จบคลิปนี่จะส่งเลย
ครับผม
อืม
เปิดดูเด้อ
ครับ
เออ
ค่ะ อันนี้เป็นพระจันทร์
เดี๋ยวหลวงพ่อจะจับนะ
ครับตัวไหนครับปู่
อืม ไอ้จับ ไอ้เลขสามตัวก่อนเนาะ
ครับ
จ้า
ไอ้ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
ครับ
ค่ะ
ห้าสองแปด
ครับผมห้าสองแปด
อืม ตัว
เออ
ตัว
ครับ
แล้วก็
เดียวกันบ่
เออตัวเดียวกันแหละ แต่ว่ากลับไป
โอ้ค่ะ
แล้วก็แปดหกสอง
แปดหกสองครับผม
แปดสองหก
ครับ
อืม ถ้าสองตัวเด้อหลวงพ่อจะจับเอาเป็นไอ้หกเป็นหลักสิบ จะมีหกห้า
หก
หกแปด
หกห้าหก
หกสอง
หกห้า หกแปด หกสอง
อืม
หกห้าหกแปดแล้วก็หกสองเนาะ
เออ
สามคู่
แม่เข้ามาตั้งแต่เออโยม
ค่ะ
โยมมันเข้ามาตั้งแต่วันที่สองอยู่เนี่ยมาเปิดเบิ้งนะว้ายว่ามันถือว่านี่ว่า
จ้า โอ้
เดี๋ยวหลวงปู่ที่ส่ง
เขาเบิดปีเลยบ่ปู
หลวงพ่อหลวงปู่ที่ส่งไปให้เบิ้งเด้อ
จ้าจ้า
ฮะ
เขามาเบิดปีเลยบ่จ้า
เดี๋ยวจะ เข้ามาตั้งแต่หัวก็เบิ้งว่าไอ้เขาพรรษาแม่มาพระท่านเป็นนี่พระท่านได้หลุดแม่
โอ
อืม
้
หลวงปู่รวยวัดตะโก
โอ
ครับ เป็นป้ฏิทินเหรอครับปู่
บ่ได้เบิ้งอยู่เอองวดนี้มีห้าแล้วก็แปดแล้วก็หกกับสอง
เอาเอาเอาให้ FC ไปจับเอาเนาะ
เออ
มีห้า
บัดนี้
มีแปด มีหก มีสองนะครับผม
มีห้ามีหยังโอปอ
เออ
มีแปด มีหก มีสอง
มีสอง
จับคู่เนาะ
จับคู่ในนี้ครับผม
โอปอ แล้วปู่จับคู่ให้กันเอาเอาหลักหกอะเป็นสิบ
หลักหกเป็นสิบครับ
นี่หกห้าหกแปดหกสองแล้วก็ชอบก็ตามเอา FC
โอ้ครับผม
มันเข้ามาตั้งแต่วันที่สองเลยเข้าพรรษานู่นเนี่ย
ตั้งแต่เข้าพรรษามายังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับปู่
เออปฏิทินนะโอ้ไม่ได้ดูสักทีเว้ยมันเปิดดูอ้าวอ่ะมาดูย้อนดูอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวโอปอ
ครับ ครับ
จบคลิปนี้ลงปู่จะส่งเข้าไปให้ดูดูเดี๋ยวนี้เด้อ
ครับผม
ค่ะ
เอออาอาขอเจริญพร ขอให้มีโชคมีลาภเด้อเดี๋ยวตามต่อใหม่
ค่ะปูอันโค้งสุดท้ายน่ะ
ครับผม
ให้ตามมือใดค่ะปู
โอ้ยกัดไปจุดทูบจุดอย่างแล้วก็ไม่เห็นตามมาให้จักเทีย
ค่ะประมาณประมาณวันที่ก็ได้
ปประมาณวันที่เท่าไหร่ครับปู่ครับ
สิได้ตามปู
เดี๋ยวไอ้ประมาณเนี่ยวันพระเสร็จบุญละมั้ง
หลังวันพระเนาะ
เรื่องไงมันนานเกินไหม
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวหลังวันพระเดี๋ยวผมโทรหาดีกว่าครับปู่
ค่ะ เอาหลังวันพระเนาะค่ะปู
อ่าอ่าอ่า
ครับ
จ้าจ้าโยม
จ้า
ครับ
อ่าหลัง
สาธุ
สาธุครับ
วันพระ
สาธุ
ปู่ครับ
หลังวันพระติดตามปูอีกเนาะค่ะเนาะให้ปู
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่พิมายนะครับผมหรือว่าพระจันทร์เรานะครับห้าแปดสองแปดหกสองห้าสองแปดแปดสองหกนะครับผมมาจากไหนคือเป็นเลขปฏิทินนะครับที่มีมาสี่คู่อ่าสี่ตัวนะครับขออภัยครับผมมีห้ามีแปดมีหกมีสองนะครับผมจับคู่เอาตั้งแต่เข้าพรรษามาปู่ว่ายังไม่หลุดเลยนะครับ FC ครับ ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าชอบแนวทางของปู่พิมายหรือว่าพระจันทร์วัดตะคอนะครับผมนี่นะแนวทางครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบางทีอาจจะ พูดคุยทางโทรศัพท์อาจจะสื่อสารกันก็ไม่ค่อยชัดเจนยังไง ก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ